น้ำใจไทยเพื่อไทย พระวิจิตร ภักศรีโส พระอาจารย์สำนักปฏิบัติธรรม คุ้มบ้านไทรทอง จังหวัดสระแก้ว ผู้ที่เห็นถึงความสำคัญของเด็กๆในชุมชน โดยการเปิดสอนเล่นพิณ ที่เป็นเครื่องดนตรีพื้นบ้านของชาวภาคอีสาน โดยไม่คิดค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียว เพียงเพราะอยากจะเห็นเด็กๆเหล่านี้เติบโตและมีความสามารถในวิชาดนตรีพื้นบ้าน เพื่อที่จะต่อยอดของตัวเองต่อไปได้ในอนาคต
เริ่มทีแรกเนี่ยมันเริ่มจาก อาตมามี มีกลุ่มบวชอยู่ด้วยกันแต่ก่อนเนี้ย บวชด้วยกันแล้วเขาก็ได้สึกออกไป สึกออกไปเมื่อนี้เขามาเยี่ยมเยียนอาตมา เขาก็เห็นเด็กเยอะ แต่เขาเล่นพิณเป็น แล้วเขาเล่นพิณเปิดหมวกจากแถวกรุงเทพอะไรพวกเนี้ย เขาก็เลยอาจารย์ทำไมไม่ให้ เด็กพวกเนี้ยเล่นดนตรีแล้วไปเปิดหมวกหาเงินไปโรงเรียนเขาว่างั้น สอนไม่เป็นเออเดี๋ยวผมจะมาสอนให้เขาว่างั้น รวบรวมเด็กมาใครอยากเล่นดนตรีเป็นไหม อาจารย์จะเป็นตัวตั้งตัวตีให้ก็มีเบสแล้วก็มีกีตาร์แล้วก็ซื้อพิณ วิชาดนตรีมันกว้าง แล้วมันไม่มีการคำว่าตกยุค มันสามารถเล่นได้เด็กถึงกระทั่งคนเฒ่าคนแก่ แล้วเผื่อถ้า มีพรสวรรค์เออไม่แน่เห็นไหมเขามีกระดาษแค่แผ่นเดียว ใช้สติปัญญาเขียนเพลงแต่งดนตรีเข้าเขาโด่งดังเขาสร้างบ้านได้อะไรได้หัดมีความคิดจุดนี้ร่วมกันฟรีทุกสิ่งทุกอย่าง แม้กระทั่งซื้อสายพิณอุปกรณ์ทุกสิ่งทุกอย่างฟรีหมด
ผลของการตั้งใจที่จะเรียนรู้ ฝึกฝนในการเล่นดนตรีครั้งนี้ทำให้เด็กทั้งสามคนมีทักษะวิชาดนตรีติดตัว และนำความสามารถพิเศษเหล่านี้ไปเล่นโชว์เปิดหมวกตามสถานที่ต่างๆ เพื่อหารายได้เป็นทุนการศึกษาให้กับตนเอง และช่วยเหลือครอบครัวได้อีกทางหนึ่งด้วย เรื่องจริงผ่านจอ